สิ่งเหลนี้เรียกว่าโลกล้อมหุ่นเซนหรือโลกล้อมขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวันนานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยากที่ตระก,กูลหุ่นจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้หน้าสังเวช สวัสดีครับพบกับผมแทศักเจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์ในแกบวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้เรื่องของราคาทองที่ร่วงกว่า1,200บาทของไทยในแกลบก็คงจะเป็นประเด็น้ดนๆะซึ่งผมคเคยเรียนไปแล้วว่าฟองสบู่กําลังจะแตกและมันก็แตกจริงๆนะแรลบและอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของขมิ ไฟแค้นสุมอกคนเกาหลีเริ่มสงสัยคดีอินฟลูเอนเซอร์สาวและพิธีกรดังดับปริศนาในกัมพูชาททมกลางข่าวเหยื่อสแกมเมอร์ในขณะที่กัมพูชาเผชิญกับอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในนั้นรวมถึงเหตุลักพาตัวและกักขังผิดกฎหมายการตายอย่างเป็นปริศนาของอายองอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและพิธีกรทีวีซอเซวอนกำลังกลับมาถูกพินิจพิเคราะห์อ,อีกครั้งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้ ตามรายงานของ Korea Times อายองคอนเทนต์ครีเอเตอร์วัย33ปีเดินทางไปยังกัมพูชาพร้อมกับคนรู้จักในปี2023และถูกพบเป็นศพในอีก4วันต่อมาใกล้สถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกันดานรอบนอกกลุ่มพนมเปญในตอนนั้นตำรวจท้องถิ่นจับกลุ่มคู่รักชาวจีนในวัย30เศรษฐซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่อายองเข้ารักษาตัว ทางคู่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอเป็นโรคลมชักหลังฉีดแอนติบอดีและจู่ๆก็เสียชีวิตทำให้พวกเขาตื่นตระหนกและจัดการทำลายศพของเธออย่างไรก็ตามรายงานในเวลาต่อมาพบรอยถลอกและสัญญาณการถูกทำ้ายร่างกายบนตัวของเธอตำรวจยังพบว่ากางเกงในของเธอถูกสวมกลับด้านเพิ่มความสงสัยเกี่ยวกับเหตุล่วงละเมิดทางเพศแต่ทางพวกผู้ต้องสงสัยปฏิเสธ ทีมสืบสวนได้ทำการตรวจสอบว่าคลินิกแห่งนี้ได้รับอนุญาตจากทางการหรือไม่และมีการทำทุจริตต่อหน้าที่หรือความประมาทใดๆที่เกี่ยวข้องกับการตายของเธอหรือไม่โดนเช็คบินยาวเกาหลีใต้คมพลเมือง64คนกลับถึงโซลเตรียมเอาผิดเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ชาวเกาหลีใต้64คนที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชาในข้อหาพัวพันการหลอกลวงทางออนไลน์ได้เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้วในวันนี้18ตุลาคมและคาดว่าส่วนใหญ่จะถูกสอบสวนทางการสม่าวระบุว่าการนำตัวพลเมืองกลุ่มนี้กลับประเทศมีขึ้นหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคม และมีส่วนเชื่อมโยงกับการหลอกลวงจ้างงานผู้ที่เดินทางกับบางคนสวมหมวกและหน้ากากอนามัยและถูกตำรวจควบคุมตัวหลังจากเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติอินชอนในกรุงโซและดูเหมือนพวกเขาจะถูกใส่กุญแจมือด้วยทว่าถูกปิดบังด้วยผ้าโลกล้อมเขมรเกาหลีใต้ถแถลง UN เจีนนานาชาติร่วมจัดก,การปัญหาการค้ามนุษย์ในกัมพูชา เกาหลีใต้เรียกร้องผ่านเวทีสหประชาชาติให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังพบว่ามีพล,ลเมินเกาหลีถูกบังคับให้ทำงานและก่ออาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมากตามแหล่งสแกมเมอร์ในกรัรมพูชาคิมซังจินรองเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำสหประชาชาติชี้แจงประเด็นนี้ข้ามการความกังวลของสาธารณชนเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งรวมถึงการค้ามนุษย์การบังคับกักขังและการทำ้ายร่างกายซึ่งกระทำโดยกลุ่มหลอกลวงในกัมพูชาที่พุ่งเป้าไปยังพลเมืองเกาหลีใต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนได้ลุกลามขึ้นหลังมีการพบศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ศูนย์สแกมเมอร์บริเวณภูเขาพนมโบโกโในจังหวัดกัมปอดของกัมพูชาอายการบางปราเทศขอสารทากาประหารชีวิตอดีตนายกชีคหาสินา ระหว่างตัวจริงกำลังลี้ภัยอยู่ในอินเดีย AFP รายงานวันพฤหัสบดีที่16ตุลาคมอดีตนายกรัฐมนตรีบังลาเทศชีคหาสินาฝ่าฝืนคำสั่งสารทากาให้เดินทางออกมาจากอินเดียที่ปัจจุบันกำลังลี้ภัยทางการเมืองหลังโดนประชาชนลุกขึ้นขับไล่เมื่อปีที่แล้วเพื่อเผชิญหน้าต่อข้อหา จากที่เธอออกคำสั่งสลายการประท้วงของนักศึกษาบังลาเทศอย่างป่าเถื่อนและมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอ้างข้อมูลจากสหประชาชาติพบว่ามีชาวบังลาเทศสูงถึง1,400คนเสียชีวิตในการประทะระหว่างกรกฎาคมปี2024และสิงหาคมปี2024เหมือนถูกกดขี่ฝูงชนจำนวนมากชุมนุมใน50รัฐต่อต้านนโยบายแข่งร้าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ณการชุมชุมใช้ชื่อว่า No Kings แต่ทางพรรคครีพับลิกันเยอยเย็นการประท้วงนี้ว่าเป็นการเดินขบวนเกลียดชังอเมริกาตั้งแต่นิว york และวอชิงตันไปจนถึงเมืองเล็กๆอย่างมิชิแกนและฟลอริดาบ้านหลังที่2ของทรัมป์พวกผู้ประท้วงในซีกตะวันออกของสหรัฐปิดฉากขึ้นก่อนที่กิจกรรมต่างๆในซีกตะวันตกจะมีกำหนดตามมาในภายหลังพวกผู้ชุมนุมวางแผนประท้วงจากชาไปยังอีกชายฝั่งมากกว่า2,700จุด และแกนนำคาดหมายว่าจะมีผู้เข้าร่วมหลายล้านคนนี่คือสิ่งที่ประชาธิปไตยเป็นพวกผู้ประท้วงหลายพันคนร้องตะโกนระหว่างชุมนุมกันในวอชิงตันใกล้อุทยานเนชแนลมอร์ทรัม์จำเป็นต้องไปพวกผู้ประท้วงบางส่วนร้องตะโกนจำนวนมากโบกธงชาติอเมริกาซดเฮลเซเลนสกี้กลับบ้านมือเปล่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียเซเลนสกีแห่งยูเครน ดูเหมือนจะออกจากที่ประชุมในทำเนียบขาวแบบมือเปล่าหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐบ่งชี้ว่าเขาไม่พร้อมจัดหาขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคให้แก่ยูเครนตามที่ต้องการเซเลนสกี้กล่าวหลังจากพูดคุยทวิภาคีว่าเขาและทรัมป์พูดคุยเกี่ยวกับขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยความจริงใจแต่ตัดสินใจไม่ออกถ้อยแถลงใดๆในประเด็นนี้สืบเนื่องจากสหรัฐไม่ต้องการขยายความ ขณะเดียวกันตามหลังการประชุมทรัมป์เขียนบนสื่อสังคมออนไลน์เรียกร้องเคียฟและมอสโกหยุดสิ่งที่ทั้งสองชาติทําอยู่และยุติสงครามออกอาการแบงกรันกัมพูชาโร่ดรับประกัน p รินซ์แบง k หลังถูก US และ UK คความบาดเอี่ยวสแกมเมอร์ พวกเจ้าหน้าที่กำลังจับตายอย่างระมัดระวังและอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนเพื่อรับประกันว่า Prince Bank ที่ถูกสหรัฐและกัมพูชาคว่มบาตรดำเนินงานสอดคล้องกับจดหมายของกัมพูชาจากความพยายามเน้นย้ำของธนาคารแห่งชาติกัมพูชาหรือ NBC เมื่อวันเสาร์ที่18ตุลาคม ทอยแถลงของ NBC หรือธนาคารกลางกัมพูชาระบุว่ากำลังใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อรับประกันว่าปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของลูกค้าจะเป็นไปตามปกติโดยเฉพาะความปลอดภัยในเงินของลูกค้าในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการธนาคารในกัมพูชาทั้ง NBC กล่าวว่าพวกเขาสังเกตเห็นในช่วงสองวันที่ผ่านมาว่าบรรด,ดาลูกค้าของ p ริ n c e Bank และธนาคารอื่นๆมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นและแห่ถอนเงินกัน ท่าทางไม่ดี S&P ปรับลดเครดิตเรตติ้งฝรั่งเศสจากหนี้สูงลิ่วความตึงเครียดทางการเมือง S&P Global ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือระยะยาวของฝรั่งเศสจาก AAA- ลบและ AA+ บวกเตือนหนี้ที่เพิ่มขึ้นและความตึงเครียดทางการเมืองเสี่ยงกัดเอาะศักยภาพของรัฐบาลในการปรับลดตัวเลขขาดดุลงบประมาณสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ S&P Global คาดหมายว่าหนี่ของฝรั่งเศสจะแตะระดับ121%ของ GDP ในปี2028จากระดับ112%ของ GDP ในช่วงสิ้นปีที่แล้วประเทศแห่งนี้ประสบปัญหาในการควบคุมการใช้จ่ายเช่นเดียวกับจัดการกับความปั่นป่วนทางการเมืองโดยเมื่อเร็วนี้นายกรัฐมนตรีสาสเตียนเลก,กอนูรอดพ้นจากการโหวตไม่ไว้วางใจในรัฐสภาสองรอบ หลังตัดสินใจระง,งับแพ็กเกจปฏิรูปเบีย้ยบำนาญอันเป็นที่ถกเถียงสื่อนอกตีข่าวไทยและสิงคโปร์นั่งไม่ติดหลัง US และ UK ล็อกเป้าสกแกมเมอร์กัมพูชาความบาดปรินซ์กรุ๊ปของเฉินจื้อพวกเจ้าหน้าที่ในไทยและสิงคโปร์ต้องรุดตรวจสอบกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในเครือ Prince Group ของกัมพูชาหลังจากสหรัฐและสหราชอาณาจากักร กำหนดมาตรการคว่มบาตรประธานบริษัทดังกล่าวตามข้อกล่าวหาช่อโกงและฟอกเงินตามรายงานข่าวของ South China Morning Post South China Morning Post รายงานอ้างคำกล่าวของตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่าพวกเจ้าหน้าที่ของไทยจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐในการตรวจสอบกระบวนการอายัดทรัพย์ และการดำเนินคดีทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ r e e z e Holding Group รายงานข่าวระบุว่าตำรวจสิงคโปร์ก็กำลังตรวจสอบคดีนี้เช่นกันและอยู่ระหว่างติดต่อประสานงานกับพวกเจ้าหน้าที่ในประเทศอื่นๆกองกำลังตำรวจสิงคโปร์ระบุในถ้อยถแถลงสรุปเมื่อวันเสราร์ที่18ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องของราคาทองคำก่อนนะครับราคาทองคำก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้น นะครับว่าราคาทองคำมันขึ้นลงผิดปกตินะครับและมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่แตกสุดท้ายก็ฟองสบู่ก็แตกเกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆก,ก็เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชัดดาวนะครับไม่มีการผ่านกระมาณให้กับทางรัฐบาลให้ดำเนินการโดยสภานะครับจึงส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชัดดาว นะครับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครประกอบกับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบีย้ยแต่สิ่งที่ทําให้ราคาทองพุ่งขึ้นมาในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้นเกิดจากการเตรียมพร้อมในการทําสงครามในหลายพื้นที่และมีการส่งมอบอาวุธประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็มีการขู่นะครับที่จะทําการโจมตีเวเนซุเอลา จึงส่งผลทําให้ราคาทองคําพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพอสถานการณ์นิ่งหยุดเฉยนะครับประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเรื่องของการขึ้นภาษีกับจีนนั้นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่สามารถจะทําได้ทองคําก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเปิดสัปดาห์ใหม่ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งก็บางคนก็เรียก นักวิเคราะห์ทองคำก็บอกว่าเป็นจุดพักบางคนก็เป็นเรียกว่าเป็นการเททองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ไปทองก็จะขึ้นมาอีกพักหนึ่งแน่นอน,นสหรัฐอเมริกาต้องปั่นกระแสเพื่อที่จะทําให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการขายอาวุธคําพูดของช่ัมจะเป็นปรากฏการณ์สำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงเรื่องของคเข็น นะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนๆะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยนะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็จริงจังนะครับที่จะทําการกวาดล้างโฆษณาต่างๆที่หลอกทํางานผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับประธานาธิบดีอ e ีแจมยองนะครับของเกาหลีใต้ก็สั่งการให้ดําเนินการปราบปรามแก๊งที่มีการหลอกลวงจัดหางานออนไลน์นะครับผิดกฎหมาย ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยทันทีหลังจากความอื้อเฉาวเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาตนะิแล้วก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่คนเกาหลีเริ่มสงสัยนะครับอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับแล้วก็พิธีกรชื่อดังเสียชีวิตในกัมพูชาท่ามกลางเหยื่อสแกมเมอร์กำลังระบ,บาดอย่างหนักขณะที่ขเมขมรกำลังเผชิญกับอาชกรรม ที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในนั้นก็รวมถึงเหตุลักพาตัวและการกักขังผิดกฎหมายการตายอย่างปริศนาของอายองอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและพิธีกรทีวีชื่อซอเซวอนนะครับกำลังกลับมาเป็นที่ถูกพินิจพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้นะครับโดยมีการรายงานของค y ยอูยม นะครับสื่อมวลชนของทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับซึ่งตอนนี้รัฐีช่วยว่าการของทางเกาหลีใต้ก็ได้มีการเจือจากับคุณมาเน็ตแล้วก็มีการปล่อยตัวคนขมินะครับขอไปฮะคนเกาหลีใต้กว่า50คนฮะคนเดินทางกลับประเทศหลังจากที่มีขบวนการนะฮะที่เรียกว่าเป็นแก๊งคอเซนเตอร์และมีขบวนการดังกล่าวเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่อยู่ในประเทศไทย ในส่วนเกาหลีใต้เนี่ยปรากฏว่าก็ถแถลง u n ูนานาชาตินะครับจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์ของเขมรด้วยในครับในส่วนของเกาหลีใต้ปรากฏว่าก็โกโซบิกก็รองผ่านเวทีสหประชาชาตินะครับให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาทางการค้าโดยเฉพาะการค้ามนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพลเมืองเกาหลีถูกใช้งานและก่อชกรรมมากขึ้นตามหลังแก๊งสแกมเปอร์ในกัมพูชานะครับหลักนี้ก็เรียกว่าโลกล้อมเขมรนนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ประเทศในสหราชาอาณาจักรทั้งหมดกลนะบกำลังคว่ำบาตในส่วนของเขมรจีนเอง นะครับก็หันมาจับมือกับประเทศไทยมากขึ้นหลังจากภาพลักษณ์ของเขมรกลายเป็นอาชกรนะครับที่ก่อเหตุไปทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาบุมยํำอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาเขมรร่วมกับชายผู้น่าสังเวชโดยตระกูลหุน่นนะครับได้ใช้หลักที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศไทยนะครับในวันที่10ธันวาคมพุทธศักราช2557 51นะครับตอนสมัยคุณอภิสิทธิ์เบจาชีวะเป็นนายกรัฐมีกรก่อสงครามกับประเทศไทยเอาขนเสื้อแดงไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับไล่ทําร้ายไล่ทําลายและก่อสงครามเกิดขึ้นและแย่งชิงเขาพระวิหารจากประเทศไทยไปโดยมีการฟ้องศาลโลกจากเหตุครั้งนั้นขเขมรไม่หยุดฮนะก็มาก่อเหตุอีกครั้งในปี2558ร่วมมือกับชายผู้น่าสังเวชประเทศไทย โดยเฉพาะเหล่าทัพก็วางกลยุทธ์ทางการเมืองการปกรองชั้นสูงนะครับโดยเดินหมากแรกที่ทำสำคัญนะครับคือให้ผู้ช่วยทูตทหารไปทําการจจรจากับทางฝั่งของจีนพอเริ่มทําการจจรจากับจีนปรากฏว่าขมรมนหนีไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกาแบบเปิดเผยหลายครั้งนะครับและก็ทิ้งจีนสิ่งที่เกิดขึ้นและตามมานะครับก็ปรากฏว่าจีน ก็เชิญกษัตริย์ของทางฝั่งเขมรไปอยู่ในประเทศจีนอ้างว่าเป็นการรักษาตัวจากวันนั้นจนถึงวันนี้แล้วก็มอบให้ทางฮุนเซนเป็นผู้สเมเร็จราชการนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็โดนมีบอย่างหนักคุนเซนก็เห็นท่าไม่ดีก็กระโดดกลับมายัางฝั่งจีนคราวนี้ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรปเครือข่ายนะครับ ของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดก็รุมกินโตคเมนโดยเฉพาะในฝั่งของเกาหลีใต้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสถานการณ์ทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไทยก็ยังคงไม่เปิดชายแดนคเมนก็มีปัญหาฝั่งสหภาพยุโรปก็มีปัญหาการทางฝั่งคเมนปัญหารายงานที่ออกจากประเทศไทยกว่า1ล้านคนกลับไปได้รับทํางานแค่200 0 0 0คนที่เหลือตกงานน,นคะครับ ตภาวะเศรษฐกิจของขเขมรตกต่ำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้เรียกว่าโลกล้อมหุ่นเซนหรือโลกล้อมขเขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวันนานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยากที่ตระกูลหุนจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้น่าสงเวชชายผู้น้าสงเวชเข้าไปอยู่ในคุกแต่ก็ยังคงดิ้นไม่หยุดรอบต่อไปก็เป็นเรื่องโลก ล้อม,ขมเขมและจะแน่นขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกินวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ